ตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ภูเขาใหญ่มากมายที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันนั้น แต่เมื่อมองออกไปก็จะพบว่ามันเป็นพื้นที่ที่ดูธรรมดาเป็นอย่างมาก สถานที่ที่ธรรมดาแบบนี้มันมีแก่นมังกรอยู่ด้านใต้งั้นหรือ หลิงหยุนได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา ไปจีฉีและคนอื่นๆก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่สงสัยออกมา เพราะหลินเทียนได้บอกกับพวกเขาก่อนจะมาที่นี่แล้ว ว่าสถานที่ที่ก่อตั้งของเขา มันมีแก่นมังกรเป็นรากฐาน แต่สถานที่แห่งนี้มันกลับดูธรรมดามากๆ ไม่ได้ต่างไปจากภูเขาธรรมดาธรรมดาในสวรรค์ที่หนึ่งเลยด้วยซ้ำ ที่นี่มันจะเป็นสถานที่ที่มีแก่นมังกรอยู่จริงๆงั้นหรือ ต้องรู้กันนะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวของเส้นชีพจรมังกรบรรพกาล และทำให้มีมูลค่าที่ไม่สามารถจินตนาการได้ เพราะมันเทียบเท่าได้พอๆกับเส้นชีพจรเทวะที่มีจำนวนนับไม่ถ้วน ดังนั้นมันจะต้องเป็นสถานที่ที่มีพลังฉีอันเข้มข้นทะลวงผ่านม่านสวรรค์ มันจึงไม่น่าจะเป็นสถานที่ที่ดูธรรมดาธรรมดาแบบนี้ นี่จึงทำให้คนที่เหลือนอกจากจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่สู่ ต่างพากันหันมองไปทางหลินเทียน ไม่เว้นแม้แต่เหล่าสาวงามทั้งหลาย หลินเทียนได้เผยรอยยิ้มออกมา พร้อมกับพูดว่า ข้าจะหลอกพวกเจ้าเป็นทำไมกัน เขาได้โบกมือส่งตาประทับมังกรออกไป และทำให้สามารถมองเห็นภาพที่อยู่เบื้องล่างของสถานที่แห่งนี้ได้ เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบว่าใจกลางของสถานที่แห่งนี้ มันมีมังกรตัวน้อยที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นลูกมังกรที่กำลังขดตัวอยู่รอบๆสถานที่แห่งนี้ นี่จึงทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่พากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา พอแม้ว่าจะอยู่ห่างออกไป แต่ก็ยังสัมผัสได้เลยว่ามันไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาธรรมดาเลย ถึงขั้นที่มองเห็นคลื่นพลังฉีอันรุนแรงที่ถูกแผ่ออกมาเป็นละลอกละลอก นี่คือแก่นมังกรงั้นหรือ หลินซีและคนอื่นๆได้พากันส่งเสียงออกมา ขณะคนเงียบๆอย่างไปจีฉีและหยางฉีก็ยังพากันแสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน เป็นเพราะว่าเมื่อมองออกไปแล้วก็อดทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจไม่ได้ ในเมื่อที่นี่มีแก่นมังกรอยู่ แบบนี้มันก็ควรจะมีพลังฉีที่หนาแน่นไม่ใช่หรือไง ทำไมมันถึงได้ดูเบาบางอย่างนี้กัน หลิงหยุนได้ถามออกมา พลางขมวดคิ้วเข้าหากัน เป็นเพราะว่าที่นี่มันมีอาณาเขตมากมายรวมตัวกันขึ้น ยับยั้งกลิ่นไอพลังฉีที่รั่วไหลออกมา หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาได้แผ่ตาประทับมังกรออกไปอีกครั้ง และทำให้ผู้คนสามารถมองเห็นได้ถึงอาณาเขตทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ผนึกพลังฉีของมันเอาไว้ เขาได้อธิบายออกมา สามารถทำลายผนึกได้ไหม จะทำให้พลังฉีผวยพุ่งออกมางั้นหรือ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้ยิ้มตอบกลับไปว่า แน่นอนว่าได้ เขาได้ตอบกลับไป ดวงตาของเขาได้เปล่งประกายออกมา การที่มีแก่นมังกรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นขุมพลังใหญ่ของที่นี่ ฟานหญิงซ่งได้แต่กำหมัดเอาไว้ ก่อนที่ใบหน้าของเขาจะตื่นเต้นสุดๆ มันเป็นเพราะสำหรับขุมพลังแล้ว รากฐานนั้นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่การที่สถานที่แห่งนี้มีแก่นมังกรอยู่ด้านใต้ นี่มันจึงหมายความว่าพวกเขามีเส้นชีพจรเทวะอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งถือเป็นรากฐานของขุมพลัง และเรียกได้ว่าอนาคตของขุมพลังใหญ่ๆ จะต้องรุ่งโรจน์อย่างแน่นอน ดวงตาของทุกคนต่างก็ส่องประกายออกมายิ่งกว่าเก่า ก่อนที่มันจะสงบลงไป แล้วตอนนี้จะทำยังไง ไปจีฉีได้ถามขึ้น จัดเรียงตำหนักต่างๆ หลินเทียนได้พูดออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้กวาดสายตามองออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะเปิดโลกใบเล็กของตนออกมา พร้อมทั้งถ่ายโอนตำหนักต่างๆ รวมถึงผนึกและสิ่งก่อสร้างทั้งหลายออกมากลางอากาศ นี่คือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่เขาได้เก็บมา หลังจากที่เขาได้ทำลายขุมพลังต่างๆ ของสวรรค์ชั้นนี้ ดังนั้นเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นของพวกเรา จึงไม่จำเป็นต้องเสียแรงสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องทำการหลอมและขจัดกลิ่นอายเก่าของมันออกไปให้หมดอย่างสมบูรณ์ เขาได้พูดออกมา เมื่อมองออกไปยังตำหนักทั้งหลายแล้ว ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็พลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปไม่ต่างกัน หน้าหน้าที่นี้ข้าจัดการเอง ไปจีฉีได้ส่งเสียงออกมา เป็นเพราะเขาเป็นถึงนายน้อยของตระกูลไป ภายในสวรรค์ชั้นที่สอง จึงได้มีความรู้เกี่ยวกับของพวกนี้ดี ข้าด้วย หยางฉีได้พูดออกมา เขาเองก็เป็นถึงอดีตนายน้อยตระกูลหยางอันยิ่งใหญ่ ภายในสวรรค์ชั้นที่สอง เรื่องนี้ข้าเองก็พอมีความสามารถอยู่ หลิงหยุนได้ส่งเสียงออกมา ตัวของเขาได้อาศัยอยู่ในสำนักหยูฮัวเป็นเวลานาน จึงพอมีความรู้ในเรื่องนี้อยู่บ้าง ข้าก็ด้วย ฟานหญิงทรงได้ส่งเสียงออกมา ท้ายที่สุดแล้ว หลินเทียนเสี่ยวไทซูและคนอื่น ก็รับหน้าที่จัดการวางตำหนักต่างๆ ส่วนสาวงามทั้งหลายก็รับหน้าที่ขจัดกลิ่นอายทั้งหมดที่เหลืออยู่ของขุมพลังต่างๆ ลานฝึก หอคัมภีร์ ตำหนักสัพยุทธ หอสมบัติ ตำหนักโอสถ ขังคิดตั้นวิญญาณ จระเข้เบญจธาตุและคนอื่น จัดเรียงตำหนักต่างๆ ก่อนจะให้หลินซีและคนอื่นๆ หล่อหลอมป้ายชื่อพวกนี้ และทำมันขึ้นมาใหม่ พริบตาเดียว สถานที่แห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนไป ปรากฏเป็นแสงระยิบระยับอย่างต่อเนื่อง หลินเทียนที่ยืนอยู่บนฟากฟ้า ก็ได้มองลงไปด้วยดวงตาที่เป็นประกายขึ้นมาทันที เขาไม่ได้เข้าร่วมการจัดการเหล่านี้ เพราะว่ามันยังมีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่ารอให้เขาจัดการอยู่ หลังจากตั้งสติได้แล้ว เขาก็ได้จะถอนหายใจออกมา ก่อนที่จะระเบิดกลิ่นอายของจักรพรรดิอันทรงพลังออกไปรอบทิศทาง บุ่ม ลำแสงสีทองได้พวยพุ่งออกไปไม่หยุดหย่อน เนื่องจากระดับพลังของเขาในตอนนี้อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิกลหุนระดับที่หกแล้ว และทำให้เขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พร้อมกับส่งผลให้พื้นดินเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง หลังจากนั้นมือทั้งสองข้างของเขาก็ได้บุกออกไป ประสานเข้าหากันอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งสร้างอักขระข่ายอาคมขึ้นมา แผ่ออกไปรอบทิศทาง แน่นอน นี่คือข่ายอาคมสังหารอนันตการ มันเป็นข่ายอาคมที่เขาเรียนรู้ได้กว่าแปดในสิบส่วนแล้ว ดังนั้นจึงสามารถวางข่ายอาคมขนาดใหญ่นี้ไปทั่วพื้นที่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ ทักษะฝังมังกรได้หมุนวนพร้อมๆกัน ก่อนที่ตาประทับมังกรมากมายจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นวงเวทมังกรขนาดใหญ่ ก่อนที่มันจะคายผนึกของอาณาเขตพื้นที่ทั้งหลายลงอย่างรวดเร็ว และส่งผลให้พลังฉีที่พวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง เสมือนดั่งภูเขาไฟที่กำลังปะทุออกมา หลังจากนั้นไม่นาน ตาประทับมังกรก็ลายล้อมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ทั้งหมด พร้อมทั้งปิดกั้นไม่ให้พลังเหล่านั้นรั่วไหลออกไปภายนอกอาณาเขตแห่งนี้ ตอนนี้พลังฉีภายในสถานที่แห่งนี้ผันเข้มข้นขึ้นเป็นอย่างมาก มันสูงจนน่ากลัว ถึงขั้นได้ทำให้ไปเฉียวและคนอื่นๆได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงออกมา เสียงมังกรคำรามดังสนั่นหวั่นไหวได้ถูกส่งออกมา พร้อมๆกับปรากฏแสงอันเจิดจรัสที่ส่องแสงออกไปรอบทิศทาง ประกายแสงได้ก่อตัวขึ้นกลายเป็นมังกรขนาดใหญ่ที่มันสร้างขึ้นมาจากพลังฉีอันเข้มข้น พร้อมทั้งโอบล้อมรอบกายหลินเทียนเอาไว้ เสมือนดั่งขุนเขาของเขา ภาพเหล่านี้ทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่พากันหันมองออกไป ท่านพี่ ท่านนี่มัน เหมือนกับเทพเจ้าไม่มีผิดเลย ดวงตาของหลินซีพันเป็นประกายออกมาขณะเอ่ยขึ้น